ครับ ขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม Maxi Thermo สอง นะครับ ก็ถ้าใส่แผ่น ซี ดี เข้าไปหรือถ้าไม่มีแผ่นเดี๋ยวอาจจะส่งไปทางอีเมลเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ประมาณนี้ ก็เข้าไป Setup นะครับ กด accept นะครับ accept อีกที แล้วก็ install นะครับ โอเค ก็ install โปรแกรมนะครับ ขั้นตอนอาจจะไม่เหมือนกันทุกเครื่องนะครับ อาจจะขึ้นอยู่กับ Windows ของลูกค้าด้วย แต่ปกติก็คือจะกด next next ไปเรื่อยๆผ่านจนจบ process ก็จะได้หน้าตาโปรแกรมประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหน้าหน้าจอขึ้นเหมือนกับที่ตอนใช้งานจริงนะครับ ก็จะมีหลักๆที่ใช้งานก็ Logger นะครับ มี Logger Initial Read Logger General Information นะครับ แล้วก็กรณีที่ใช้งานเสร็จแล้วก็มาดูพวก Report พวกอะไรได้ครับเนี่ยขั้นตอนการติดตั้งมีแค่นี้ครับ จบแล้ว ตัวอุปกรณ์เอ่อจะขออธิบายสอง สองเวอร์ชันนะครับสำหรับอุปกรณ์ก็คือจะมีเวอร์ชันนี้จะเป็นรุ่น สอง C Temp แอล ซี ดี นะครับทำงานร่วมกับตัว Reader แล้วก็สาย ยู เอส บี นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น สาม C Temp อาร์ เอช นะครับ วัดอุณหภูมิกับความชื้น ตัวเครื่องมี Reader ในตัวอยู่แล้ว ใช้เฉพาะตัวสาย ยู เอส บี อย่างเดียวนะครับ มีตัวพอร์ตอยู่ด้านข้าง อันนี้เสียบใช้งานได้เลย ชุบชุบชุบสเปคเครื่องนะครับของตัวถ้าเป็นรุ่น สาม C Temp จะเป็นสเปคเครื่องก็คือวัดอุณหภูมิได้ลบยี่สิบเก้าถึงบวกเจ็ดสิบสอง ส่วน อาร์ เอช ก็จะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอช นะครับ Non Condense นะครับ อุปกรณ์มี Memory แปด เค สำหรับอุณหภูมิและอีก แปด เค สำหรับความชื้นนะครับ ตัวนี้ก็คือจะมี สิบหก เค ส่วนตัว สอง C Temp แอล ซี ดี รุ่นนี้จะเป็น Memory แปด เค ก็คือ แปดพัน เก็บข้อมูลได้ แปดพัน ข้อมูลนะครับ การใช้งานทั้งสองอุปกรณ์จะทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์นะครับ ต้องติดตั้งบน พี ซี หรือโน้ตบุ๊กได้ ก็คือจะได้ Windows ตั้งแต่ Windows เอ็กซ์ พี จนถึง Windows เซเว่น ตัวใหม่ที่สุดนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ชื่อ Maxi Thermal สอง นะครับ การใช้งานก็ถ้าเป็นรุ่น สอง ซี ก็จะทำงานผ่าน Reader ก็ใช้สายเสียบที่ Reader แล้วก็อุปกรณ์ ต่อเข้ากับพอร์ต ยู เอส บี ประมาณนี้ เริ่มต้นการใช้งานผ่านซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันประมาณนี้ที่ที่จำเป็นต้องดูเริ่มต้นก็คือตัวฟังก์ชัน Logger ตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ General Information ก่อนครับ เขาก็จะ detect ตัวอุปกรณ์ให้ว่าเป็น สอง C Temp แอล ซี ดี ครับ ก็กด read ได้เลย รอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นการเช็คข้อมูลพื้นฐานว่าตัวเครื่องพร้อมใช้งานหรืองานหรือเปล่า ก็จะมีอุปกรณ์ serial number อุปกรณ์บอก มีเฟิร์มแวร์ มี memory size แล้วก็มีค่าต่างๆ ที่ตัวเครื่องเคยเก็บข้อมูลไว้ในพวกนี้นะครับ ก็เมื่อทดสอบแล้วเราก็จะรู้ว่าเครื่องมันพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตอนใช้งานจริงก็ไปที่ Logger Initial ตัวนี้นะครับ ก็เหมือนกันตัว Logger เนี่ยจะถูก detect อัตโนมัติอยู่แล้ว การตั้งค่าก็หลักๆ ก็จะมีพวก description อาจจะใส่เป็น location ของตัวเครื่องว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้เปลี่ยนแปลงได้พิมพ์เข้าไปได้เลย ตัว Logger Clock ตัวนี้ตั้งตั้งค่าครั้งเดียวนะครับ ตั้งค่าเป็นเวลาของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ unit ตรงนี้ก็เป็นเซลเซียสกับฟาเรนไฮต์นะครับ C กับ F เลือกได้ Stop Key นะครับ เป็น option เพิ่ม ในกรณีที่เราตั้ง default มาจะเป็น no มานะครับ ถ้าเราตั้งเป็น yes เนี่ย ก็คือเป็นการบอกให้ตัวเครื่องสามารถ กดปุ่ม stop โดยใช้ปุ่ม start ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเป็น yes ถ้าเป็น no ก็คือตัวเนี้ยจะกด stop ไม่ได้นะครับ ก็คือต้องมาอ่านค่ากับตัวเครื่องอย่างเดียว แต่ถ้าตั้งเป็น yes ไว้ปึ๊บพอเราเริ่มใช้งานแล้วเราจะหยุดกลางระหว่างกลางคัน เรากดตรงนี้ค้างไว้ได้ มันก็จะ stop ให้นะครับ ตัวฟีเจอร์ทั่วๆไปก็จะมี start delay นะครับ ตั้งค่าได้ตั้งแต่ ศูนย์ ห้า จนถึง หกสิบ นะครับ อันนี้ประโยชน์ของเขาก็คือ กรณีที่เมื่อเรากดปุ่ม start แล้วเขาจะยังไม่เริ่มเก็บข้อมูล จะมีเวลา delay หน่วงไว้ประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีอะไรพวกนี้ กรณีที่แบบว่าจุดที่ต้องการจะวัดอยู่ห่างจากตอนที่เราโปรแกรมก็ตั้งหน่วงไว้ หรือกรณีที่เครื่องมือเรายังไม่ stable อุณหภูมิยังไม่ stable ก็ไม่อยากให้อุณหภูมิมันไม่สวยกราฟไม่สวย ก็เราก็ delay ไว้ อาจจะ delay ไว้สัก สามสิบ นาทีหรืออะไรก็ได้ แต่ตอนนี้ผมจะ test เป็น delay ไว้เป็นศูนย์เลยนะครับ duration ตัวนี้ก็กับ interval time interval ตัวนี้กับ duration ตัวนี้ตั้งค่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเราตั้ง duration แล้วตัว interval จะปรับให้เอง หรือถ้าตั้ง interval แล้ว duration ก็จะปรับให้เอง อันนี้มันแปรแปรผลกันตาม memory ที่อยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ สมมุติตรงนี้เราตั้ง duration ที่สักหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันถ้วนๆเลยนะครับ ถ้าเราตั้ง duration หนึ่งวันปุ๊บ interval เนี่ยเขาก็จะปรับให้เป็น สิบสอง วินาทีอัตโนมัตินะครับ หรือกรณีที่เราตั้งตัว interval นะครับ อาจจะตั้งถี่สุดได้ สอง วินาที เขาก็จะปรับให้ว่า duration จะเปลี่ยนเป็น สี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้จนมันจะ memory จะเต็มพอดี
ฮัลโหล
คราวนี้ในส่วนของอตัว alarm นะครับ มันจะมี minimum กับ maximum นะครับ
อ๋อคุณครับ
อันนี้ตัวอย่างก็คืออสมมุติตู้เย็นเป็นตู้เย็น สี่ องศา แล้วเขาคุมที่บวกลบสองนะครับ เราก็จะตั้ง min ไว้ที่ สอง แล้วก็ max ไว้ที่ หก
เอ่อคุณเครดิต
นะครับ ให้กรณีที่ว่า
ที่แนะนำต่อทางเลือก
เเมื่ออุณหภูมิออกนอกช่วงจะมีคำว่า alarm ขึ้น ที่หน้าจอของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ตอนที่เราดึงข้อมูลหลังจากจบการทดสอบแล้วเนี่ย มันจะมีเส้นเสมือนอยู่ที่กราฟให้ ก็คือมันจะเป็นเส้นตรงที่ minimum กับ maximum ให้ แล้วก็เส้นกราฟเราจะแกว่งขึ้นแกว่งลงอยู่ในช่วงนั้นนะครับ
ไม่ทราบว่าอืม
แล้วเราหลังจากนั้นก็คือกด
เออ
กด program unit ได้เลย
คือคือพอจะจะแจ้งกับทางทางบริษัทได้ไหมครับเออทางคุณชัยวันครับอืมคุณชัยนะฮะผู้จัดการศูนย์สองนะครับ
รอสักครู่หนึ่งนะครับ สังเกตที่หน้าจอ
สองแปดห้า
กับหน้าจอตัวซอฟต์แวร์กับหน้าจอตัวเครื่อง เมื่อโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะได้ตัวประมาณนี้นะครับ อย่างตัวนี้คือเราโปรแกรมไว้ที่ interval สอง วิ แล้วก็ตัว duration ได้ สี่ ชั่วโมง เขาก็จะขึ้นมาให้ว่าหน้าจอเนี่ยพร้อมใช้งานที่สี่
หน้าจอ หนึ่งสองสองแปดห้าสี่หนึ่ง
ชั่วโมง นะครับแล้วตอนใช้งานจริงเนี่ยก็กดปุ่ม start
เฉลยที
ค้างไว้ประมาณ ห้า วิอ่ารอจนกว่าตัวหน้าจอจะขึ้นเป็นรูปข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีสังเกตมีคำว่า อาร์ อี ซี ขึ้นกับพริบกับพริบอย่างเงี้ย แล้วก็อุณหภูมิแบบเรียลไทม์จะขึ้น หน้าจอก็จะมี min max บอก มี run time alarm time บอก อย่างตัวนี้ครับ รอไปสักพักหนึ่งตัวเวลามันก็จะเปลี่ยน ก็คือ run time ส่วน alarm time ก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน ในกรณีที่มันออกนอกช่วงตอนที่เราตั้งไว้คือ สองถึงหก นะครับ เดี๋ยวผมลองอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น สาม C Temp ลักษณะการทำงานจะคล้ายๆกัน แตกต่างกันตรงที่ตัวในตระกูล สาม C เนี่ยเขาไม่ต้องใช้ reader แล้วนะครับ ก็ใช้สายต่อโดยตรงได้เลย การทำงานก็จะทำงานผ่านซอฟต์แวร์ตัวเดียวกัน เริ่มต้นใช้งานก็ General Information ดูเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เขาจะ detect ขึ้นมาเลยว่าเป็น สาม C Temp อาร์ เอช เราก็ read ได้เลย การ read ผลเนี่ย มันก็จะแสดงผลคล้ายๆกัน มี serial number มี firmware มี memory size บอก มีข้อมูลทั่วไปทั่วไปบอก เพื่อจะเป็นการเช็คดูว่าเครื่องมันพร้อมใช้งานแล้วนะครับตอนใช้งานจริงก็ทำงานเหมือนกันนะครับ เข้า Logger ไปที่ Logger Initial ตัวนี้นะครับ เขาก็จะ detect ตัวรุ่นให้ ใส่ description ได้เหมือนกันนะครับ เวลาเครื่องเนี่ย ก็ตั้ง ถ้าตั้งไปแล้วหนึ่งครั้งก็คือไม่ต้องตั้งเพิ่มละ มันก็จะจำค่าเดิมอยู่ตลอดนะครับ ตัว unit เพิ่มเติม unit C หรือ F นะครับ ตัวนี้เพิ่มเติมในส่วนของเอ่อเฉพาะรุ่นนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้ก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของ memory configuration มา ก็จะมี สอง ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ record to end memory เมื่อมันจะหยุดการทำงานเมื่อ memory เต็มนะครับ แล้วก็ continuous memory ตัวนี้ก็คือจะทำงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเอามาอ่านค่าหรือกดปุ่มหยุดกรณีที่เราตั้ง stop key ไว้ให้เป็น yes มันก็หยุดได้นะครับ หรือถ้าตั้งเป็น no ไว้มันจะหยุดไม่ได้ มันหยุดไม่ได้ก็เอามาอ่านค่ากับซอฟต์แวร์มันก็หยุดการทำงานนะครับ delay time duration interval เหมือนกันนะครับ ตั้งค่าได้เหมือนกัน Min Max Alarm ตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับ สอง ซี เลย เพิ่มเติมตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาคือ Auto Start นะครับ เฉพาะรุ่นนี้ถึงจะมีรุ่นรุ่น สอง C Temp ไม่มีนะครับ Auto Start เนี่ยก็คือกรณีที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเริ่มเก็บข้อมูลเมื่อไหร่ พอเลือก Auto Start เป็น Yes ปุ๊บ แล้วเราก็มาเลือกวันที่และเวลาได้เลยนะครับ เราอาจจะตั้งตั้งเป็นวันนี้ตอนบ่าย บ่ายสองสักห้านาทีอ่าแล้วเราก็กด program unit เหมือนกันนะครับ การทำงานจะคล้ายกัน รอสักครู่หนึ่งก็คือตัวหน้าเครื่องก็จะบอกว่าอย่าเดี๋ยวเพิ่งถอดสายออกนะครับ แล้วก็ตัวหน้าตัวเครื่องก็ให้รอเวลาเหมือนกันอ่าอันนี้คือโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ การเริ่มต้นการทำงาน กรณีที่เราตั้ง Auto Start ไว้ไม่ต้องกด Start แล้วนะครับ รอถึงถึงเวลาแล้วมันจะ Start เอง แต่ถ้าเรากรณีที่เราไม่ได้ตั้ง Auto Start ไว้ ก็ก็กดปุ่ม Start เหมือนกันนะครับ กดประมาณ ห้า วิ จนกว่าตัวเครื่องจะแสดงผลหน้าจอทุกตัวนะครับ แล้วก็สังเกตมีคำว่า R E C เป็น Record อยู่ ถ้าเริ่มเก็บข้อมูลแล้วก็จะขึ้นตัวนี้ ตัวนี้รอเวลา ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวผมอ่านค่าตัวนี้ให้ดู ลักษณะการอ่านค่าของ สอง ซี ต้องใช้ลูกคู่กับ Reader นะครับ ตอนที่เราโปรแกรมไว้ตอนต้นนะครับ เราตั้ง stop key ถ้าตั้ง stop key เป็น yes เราก็กดให้มันหยุดได้นะครับ ถ้าตั้ง no ก็หยุดไม่ได้ เพราะฉะนั้นแต่กรณีที่เราเอามาอ่านค่า เอาขึ้นมาอ่านค่าเนี่ย ก็ไม่จำเป็นนะครับ ก็กด logger แล้วกด read logger ได้เลยโปรแกรมจะเตือนว่าเครื่องจำเป็นต้องหยุดก่อน ก็กด yes รอการอ่านข้อมูลครับ ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาจะให้เซฟข้อมูลตัวข้อมูลไว้หนึ่งครั้งนะครับ ตัวค่าที่ได้ก็เขาจะ generate ตัวชื่อไฟล์มาให้เอง แล้วก็นามสกุลเป็นของไฟล์นี้เอง ครับกด save หนึ่งครั้งเรียบร้อย กดโอเค ค่าที่แสดงผลมาก็จะแสดงผลเป็นรูปกราฟมาก่อนนะครับ เส้นเสมือนที่เราตั้ง alarm ไว้ เส้น min สอง สององศาเส้นเส้น max หกองศานะครับ เขาจะโชว์ที่กราฟ แล้วก็ค่าที่ได้เป็นค่าจริงก็คืออุณหภูมิณตอนนี้ อันนี้เรา test ที่อุณหภูมิห้องก็มันก็จะอยู่ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ประมาณนี้ครับ กรณีที่เราต้องการดูข้อมูลแบบละเอียดนะครับ เข้าไปที่ Report กดคำว่า Data นะครับ เขาก็จะมีเป็นข้อมูลดิบมาให้ คราวนี้ก็จะบอกเป็นค่อนข้างละเอียดเลยมีมีข้อมูลวันที่เวลาแล้วก็มีข้อมูล ข้อมูลอุณหภูมิที่วัดได้ สังเกตว่าตัวหนังสือเป็นสีแดงนะครับ ก็คืออุณหภูมิออกนอกช่วงที่เราตั้งค่าไว้ก็คือ สองถึงหก อุณหภูมิจะเป็น ยี่สิบเจ็ด นะ อุณหภูมิห้องเอ่อถ้าอุณหภูมิอยู่ในช่วงนะครับ เขาก็จะเป็นสีน้ำเงิน ไม่เป็นสีแดงแบบนี้ สีแดงจะเป็นการเตือนว่าเอ่อตัวค่าที่ได้เนี่ยออกนอกช่วงตามตั้งค่าของเราไว้นะครับ ตัวพวกนี้สามารถปริ้นได้นะครับ เซฟได้ export ไปได้เลยนะครับ เป็น พี ดี เอฟ เก็บเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้ หรือ Export เป็น Excel ได้หมด ไป Word ก็ได้นะครับ ข้อมูลที่ได้ก็จะเอาไปใช้งานต่อได้สังเกตตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เราไม่ได้กดปุ่ม start เนาะ แต่เราตั้งเวลาไว้ พอถึงเวลาที่เราตั้งค่าไว้ เขาก็จะเริ่ม start ตัวเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเริ่มเก็บข้อมูล คราวนี้คือตัวรุ่น สาม ซี เนี่ย ก็จะมีอุณหภูมิกับความชื้นโชว์ที่หน้าจอเลยนะครับ แล้วก็มี min max โชว์ที่หน้าจอเช่นกัน มี อาร์ อี ซี นะครับ เป็น record มี run time alarm time สลับกันอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะขึ้น alarm ตลอดเหมือนกัน เพราะเมื่อกี้เราตั้งตั้งที่ สองถึงหก เหมือนกันนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิปัจจุบัน มีความชื้นปัจจุบันบอก อันนี้คือตั้ง auto start ไว้ มันจะ start ตัวเองนะครับ ส่วนตัวนี้ สอง ซี เนี่ย เมื่อกี้เรา export ไปแล้ว ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวไหน Export เป็นไฟล์ Excel ไว้นะครับ หน้าตาที่เรา Export ได้ก็จะประมาณนี้ <coughs> มันก็จะแสดงผลเหมือนที่เราเห็นหน้าจอสักครู่ แล้วไฟล์เป็น Excel แล้วก็เอาไปทำงานต่ออื่นได้ เอาไปค่าพวกนี้ไปเทียบกับค่าที่ได้อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ไฟล์จะเก็บเป็นในรูปแบบของ Excel หรือไฟล์เป็น พี ดี เอฟ หรือไฟล์จะ print out ก็ได้ ส่วนกรณี รูปนี้นะครับ รูปที่เป็นกราฟเนี่ย ถ้าอยากได้เก็บไว้ก็ทำได้ที่หน้าจอนี้นะครับ ก็คือจะมีลักษณะการเก็บข้อมูลที่หน้าใครหน้ามันนะครับ หน้านี้ก็เซฟได้เหมือนกัน แล้วก็ print out ได้เหมือนกัน ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบกราฟแล้วก็ข้อมูลนะครับ แล้วก็ Data ที่ได้ ประมาณนี้เลย ครบนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เช่นกัน ตอนตอนอ่านก็การทำงานเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องใช้ reader ก็คือเสียบข้างตัวเครื่องได้เลย ตอนอ่านก็เสียบเข้าไปแล้วก็เข้าไปที่ logger นะครับ และก็ read logger เขาให้เซฟไฟล์ก่อนหนึ่งครั้ง โอเค หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้ คราวนี้การอ่านผลก็จะดูยุ่งยากกว่านิดหน่อยนะครับ ก็คือกราฟแสดงผลก็จะมี min max เหมือนกันนะครับ ดูสีเป็นหลัก สีอุณหภูมิเป็นสีนี้เนาะ อยู่ราวๆยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ส่วนความชื้นให้ดูจากขวามาซ้ายนะครับ ดูทางนี้นะครับ ความชื้นคือตรงนี้ ฝั่งนี้ก็คือเส้น เส้นฝั่งนี้ให้ดูอุณหภูมิ เส้นฝั่งนี้ดูความชื้นนะครับ เนี่ยก็คือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอช ประมาณนี้ ดูฝั่งนี้ ว่าเส้นนี้มันอยู่แนวไหนนะครับ ความอุณหภูมิดูฝั่งนี้ ความชื้นดูฝั่งนี้นะครับ เขาก็จะเป็นกราฟคู่กันทุกอัน เอ่อ ดูข้อมูลดิบเช่นกันนะครับ ไปที่ Report ดู Data คราวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ช่วงเวลามีอุณหภูมิมีความชื้นคู่กันนะครับ ตัวอุณหภูมิก็จะเช่นกันเป็นตัวสีแดง กรณีที่เราตั้งค่าอุณหภูมิไว้แล้วค่าที่วัดได้ออกนอกช่วงก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็จะประมาณนี้ตัวอื่นๆ ที่จะใช้งานอีกทีหนึ่งก็คือ <coughs> กรณีที่เราดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ กรณีที่เราอ่านค่าเสร็จปุ๊บเขาจะให้เซฟก่อนหนึ่งครั้ง เพื่อประโยชน์ในกรณีที่เรามาดูข้อมูลย้อนหลัง เรากดไปที่ไฟล์แล้วกด Open นะครับ เลือกตำแหน่งที่เราเซฟข้อมูลไว้ แล้วก็เปิดข้อมูลจากตัวเก่าที่เราเคยบันทึกไว้ เขาก็จะได้ข้อมูลเดิมกลับมานะครับ ก็ Export ใหม่เป็น ซี เอส วี เอ่อ เป็น Excel ใหม่ได้ Print out ใหม่ได้ ทำได้ทุกอย่างนะครับ กรณีที่ Save เนี่ย ถ้าเรากังวลว่าจะ เอ่อ หาไม่เจอเราอาจจะใส่วันที่หรือ Location กำกับไปด้วยนะครับ เช่นตัวเนี้ย ตัว ตัวซอฟต์แวร์เขาจะ generate ตาม serial number ของตัวเครื่องนะครับ สังเกตจากตรงนี้ เจ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด นะครับ เขาจะ generate เป็น serial number ของตัวเครื่องมา แต่คราวนี้คือถ้าอาจจะกังวลว่าเดี๋ยวจะลืมหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะใส่วันที่แล้วก็ location ของตัวเครื่องกำกับไปด้วย กรณีที่เรามาเปิดดูข้อมูลทีหลังจะได้หาได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยก็สามารถ export data ได้เหมือนกัน print out ก็ได้ ได้หลายรูปแบบนะครับ ข้อมูลที่เป็นกราฟอย่างเดียว ข้อมูลอย่างเดียว หรือกราฟบวกข้อมูลอะไรพวกนี้ได้หมด Export ก็ตามนี้เป็น Excel พี ดี เอฟ Word แล้วก็ ซี เอส วี นะครับ ซอฟต์แวร์ Maxi เวอร์ชันสอง เนี่ยเขาจะ Export เป็น Excel ได้เลยนะครับ จะสะดวกกว่า ก็คือจะสามารถเอาไปเปิดกับพวก Microsoft Excel ได้ใช้งานได้ต่อนะครับ ก็ตัวลูกเล่นอื่นๆตามตามนี้ก็คือลองเล่นดูได้นะครับสำหรับกราฟเขาจะมีพวกเปลี่ยนสีเอ่อเปลี่ยนจุดอะไรพวกเนี้ยเอ่อเอาเส้นเสมือนตรงนี้ออกได้อะไรพวกนี้ครับ เปลี่ยนสีกราฟได้ แล้วก็อื่นๆ ถ้าจะต้องการใช้งานมันเปลี่ยนพวกข้อมูลตรงกราฟพวกนี้ได้ ตัว report พวกนี้ พอกรณีที่เราเปลี่ยนตรงนี้แล้วเราสามารถ print out แล้วมันจะเป็นหน้าตาตอนที่เราเปลี่ยนได้เลย ก็ตั้งค่าตามที่ลูกค้าจำเป็นต้องใช้งานนะครับ ตัวพวกนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั่วไป พวก serial number ของตัวเครื่อง เป็นรุ่นของตัวเครื่อง แล้วก็มีข้อมูลที่เราเริ่มเก็บข้อมูลจนถึงการหยุดข้อมูล ตั้งแต่เริ่มจนจนจบ process นั้นๆนะครับ ตัวเครื่องเอ่อไม่กันน้ำทั้งสองรุ่นนะครับ ก็คือไม่สามารถทำงานในน้ำได้ แต่สามารถโดนละอองน้ำได้ สเปรย์น้ำได้นะครับ เช่นกันก็คือตัวเนี้ยสามารถไปใส่ในพวกตู้เย็น พวกอะไรพวกนี้ที่มันมีความชื้นสูง แต่ไม่ใช่น้ำโดยตรง ก็จะเป็นพวกสเปรย์น้ำละอองน้ำ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เอ่อ ตัวนี้จะไม่กันน้ำ ถ้าไปใช้งานในส่วนของห้อง เอ่อ ในตู้เย็นในอะไรพวกนี้ใช้งานได้ปกติเลย